สวัสดีค่ะทุกคน Umma Hana Pim ถ้าชอบคลิปของเราติดตามคลิปของเราฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆของครอบครัวเรานะคะ วันนี้นะจ๊ะอัปป้าจะพาเราไปทานอะไร ไปติดตามแล้วเราไปดูว่า วันนี้เราจะไปทานอาหารเกาหลีอะไรกันเอ่ย ไปค่ะ <laughs> วันนี้ what we eat? What we eat?
Lunch menu.
Lunch menu, but secret now.
No, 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 no need secret. Pork barbecue
อ่าฮะ
and
Pork barbecue.
four menu.
Okay, go. มามี่โพจัง
มามีพ่อจัง มามีพ่อจัง
ดูนี่อาป้า what's name this restaurant? What's the name?
육봉달.
อะ
육봉달.
육봉달 ดีอันนี้จะเป็นบุฟเฟ่นะจ๊ะหนึ่งคน 9,000 วอนนะจ๊ะ โอเค ไป let's go. มาเร็วมากเลยค่ะ
Too
บอก
much salt.
감사합니다. โอเค just a moment. โอเคโอเคอาป้าแนะนำให้อาป้าแนะนำให้อาป้าแนะนำนิดนึงนะคะอาป้าในนี้นะคะอาป้าแนะนำว่าแต่ละอย่างคืออะไร อันนี้ what name?
김치,
อันนี้ name
김치.
กิมจินะคะ อันนี้กิมจินะ You can take can เมาเอ้ย take out.
อ่ะ and
양파.
ยังค่ะ
ยังผ้าคือหัวหอม
หัวหอมในซอสนะ
소
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังผ้าไม่ใช่หัวหอม
คะ อันนี้อะไร
ไม่รู้แต่ยังผ้าก็หัวหอม
ก็หัวหอมไงหัวหอมในซอสไง นะคะซอส and
두부,
ทูผู้เต้าหู้
토푸,
เต้าหู้เต้าหู้
Korean 두부
เต้าหู้ภาษาเกาหลีทูผู้ ภาษาอังกฤษอะไรเนี่ยมี่ เต้าหู้นะคะ แล้วก็ this one
파슬리,
พัสลี
พาสลีย์แล้ว
คืออะไรคะ
ก็ใบอันนั้นอะค่ะ
파슬리
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พาสลีย์ เป็นไอเนี้ย นั่นแหละก็เป็นไอนั่น
ก็เป็นเครื่องเคียงอะนะคะ แล้วก็ อันนี้อะไรคะป้า this one what
된장,
เทนจังซุป
된장국
เทนยังกุซุป ซุปถั่วใช่ไหม ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราจะมาทานหมูย่างกันนะคะวันนี้ นี่นะคะ หมูย่างเกาหลีนะคะ จริงๆแล้วก็คือหมูสไลด์กับหมูสามชั้น เนี่ยนะคะ จะมีหมูสไลด์กับหมูสามชั้นนะคะ นี่นะคะ มันกระเด็นนะ ก็คือหมูสไลด์เบคอนนะคะ เบคอนนะคะ แล้วก็ มีหมูสามชั้นด้วย นี่นะคะ
This one beef,
บีฟอ๋อ
pork,
อันนี้เป็นเนื้อเป็นเนื้อ
beef,
เป็นเนื้อนะคะ เป็นเนื้อติดมันนะคะ ไม่ต้องสุกมากนะลูก กำลังอร่อย ถ้าสุกมากมันจะแห้ง โอ้โซโลดีอองโคเจียน
พอแล้วเอาเข้ามา
นี่นะคะ ค่ะ เอาละ หมูสามชั้นภาษาอังกฤษว่าภาษาเกาหลีว่าไงนะคะ ป้า how to say <laughs> Korean
จำกับผัก
ซัน
จำ
ซัมเก็บ เก็บ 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 เก็บ
แม่พูดไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้แม่พูดไม่ได้อะไรนะลูก
ทำเกี่ยวกับ
ซัมเก็บซอล
음.
อาป้า this sauce was name
된장.
เทนจังอ๋อเทนจัง ชัว ชัว โอ้โหฟินฟิน
How can it?
How can eat อาป้าโชว์
Okay. I show you Korean style.
Korean style นะคะ เดี๋ยวอาป้าจะโชว์แบบสไตล์เกาหลีว่าเวลาเขาทานหมูย่างเนี่ยเขาทานกันยังไงนะคะ
แม่ยีเกียมีน้ำใจมาก
Meat.
ผักก่อนนะคะ
ประโยคเด็ดที่ชอบพูดบ่อยๆ
แล้วก็ตามด้วย
Food is food นะนี่
มาเลย
หมูย่าง
Okay.
ตามด้วยผักนะคะ เราจะต้องเอามือประคองผักไว้ ประคองคำเนี่ยให้มันพอดีคำ
มันจะระเบิดไหมอ่ะไอพริกอันนั้นอ่ะ
된장.
ใส่ซอสเทนจังนะคะ ลงไปนะ ตามด้วย garlic นะคะ กระเทียม โอ้
เช่นเอาไอพริกนั่นออกมาเร็วก่อนที่มันจะระเบิด
คือการทานเนี่ยนะคะ
มันจะระเบิดแบบไอ้นี่ ถ้ามันระเบิด
เราจะต้องจับคำก่อนจับคำ
เม็ดพริกมันจะกระจายเลยนะ
อ๋อ โอเค คือการที่ทานต้องทานหมูย่างพร้อมกับผักแล้วก็กระเทียมด้วยเนี่ย เพราะว่าจะได้ลดคอเลสเตอรอลด้วยไงคะ เพราะว่าหมูเนี่ยมีไขมันเนาะ เราก็ทานกระเทียมพร้อมกับหมูย่างเพื่อจะได้ลดคอเลสเตอรอลนะคะ
แล้วกระเทียมแบบเนี้ย
อันนั้นกระเทียม burn นะคะ
แล้วก็เทียมแบบเนี้ย
โอเคจ้ะ โอ้โห อันนั้นกระเทียม burn ไม่สามารถทานได้นะคะ เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งนะจ๊ะ อ่ะ มาทานกันต่อเลยค่ะ ซากค่ะ โชว์ซากที่เหลือนะคะ หมดทุกอย่าง ทุกอย่างนะคะ ก็การกิน หมู การกินหมูย่างเนี่ยนะคะ เขาจะต้องทานคู่กับกระเทียมแล้วก็ที่คนเกาหลีเนี่ยทางร้านเนี่ยเขาจะต้องทานคู่กับ หัวหอมเนี่ยนะคะ เพราะว่าจะลดคอเลสเตอรอลไขมันในเส้นเลือดนะคะ เพื่อให้มันแบบว่าไม่ใช่ว่าเราจะทานแต่ไขมันเข้าไปอย่างเดียว เราทานไขมันเข้าไป เราก็ทาน garlic ทานกระเทียมเข้าไปด้วย เพื่อไป ทำความสะอาดล้างไขมันออกจากเส้นเลือดของเราอะนะคะ ป้า what you eating now? หัวไชเท้า หัวไชเท้า มาชิมดิ หัวไชเท้า ดอง
I think have no your
หัวไชเท้าดองป้า In my country หัวไชเท้าดองค่ะ หัวไชเท้าดองรสชาติออกหวานหวาน
This one.
อย่า นั่นแหละ ก็สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ เป็นอาหารขึ้นชื่อของคนเกาหลีนะคะ หมูย่างเนื้อย่างเกาหลี ทุกคนที่เมืองไทยต้องชอบทานแน่ๆ ถ้ามาที่เกาหลีลองมาทานว่า หมูย่างเกาหลีกับหมูย่าง เกาหลีที่ไทยรสชาติแตกต่างกันยังไง แต่ว่าสำหรับที่เกาหลีเนี่ยคนเกาหลีเนี่ยเนื้อกับหมูเนี่ยจะไม่หมักซอสจะเป็นเนื้อที่แบบว่าแล่ออกมาแล้วก็มาปิ้งเลย เราก็จะทานกับซอสอะนะคะ ก็ จะเป็นสไตล์ที่แบบได้รสชาติของเนื้อหมูแล้วก็รสชาติ feeling ของแบบเนื้อจริงๆอะนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งใดๆ ก็สำหรับวันนี้นะคะอาป้า this trip finish เนาะ โอเคค่ะสำหรับทริปทานวันนี้นะคะออมม่าพากินก็ อิ่มอร่อยกันทุกคนเลยค่ะก็ยังไงนะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่ง Subscribe เพื่อติดตามชมของเราในคลิปอื่นๆต่อๆไปนะคะ กับ ของครอบครัวเราออมม่าฮานะพิม